จะได้มาดูตัวของ เนื้อนะครับ เนื้อสีของตัวรองพื้นด้วยนะผมว่าประมาณไหนมา ผมทำอะไรผมต้องทำให้ละเอียดนะครับ อึ๊บอ่ะโอเคเดี๋ยวผมใช้ประมาณนี้เนาะ เคมเกตนะครับผม แซด ศูนย์หกห้า นะครับเป็นโพลียูรีเทนนะครับผมอันนี้เป็นตัว อ่ะยูรีเทนเนาะก็เดี๋ยว ผมก็จะใช้ตัวนี้ตวงนะครับผมอันนี้ก็การตวงก็อยู่ขึ้นกับขนาดของ เฟอร์นิเจอร์ไม้ที่พี่น้องจะใช้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสีครับผม สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกๆท่านเลยนะครับผมนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ ถึงคิวแล้วนะครับผมก็อาจจะมีพี่น้องหลายๆท่านนะครับที่รอคอยในในการ ให้สอนหรือว่าสาธิตในการทำลง สีนะครับผมหรือว่าตัว โพลียูรีเทนนะครับนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับจะไม่ใช่เป็นตัวย้อมสีเนาะเดี๋ยวพอดีผมทำโต๊ะเป็นไม้ประดู่เนาะ ก็จะเป็นลักษณะโชว์ลายไม้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ จะไม่ได้ย้อมให้ได้ชมนะครับวันนี้ก็จะเป็นในขั้นตอนของการลงโพลียูรีเทนนะครับผมก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็เป็นไม้ประดู่ก็อยากให้มันโชว์ลายไม้เนาะเดี๋ยวผมจะ เลือกใช้นะครับผมเป็นตัว แคมเกตนะครับผมก็ ต้องกราบขออภัยเสียงรถด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็อาจจะมีเสียงรถเสียงอะไรบ้างเนาะเป็นเรื่องปกติในในในช่องทางของผมเนาะพี่น้องที่ติดตามแล้วหวังว่าคงจะเข้าใจนะผมอ่าโอเคครับก็เดี๋ยว เรามาพูดถึงตัวโพลียูรีเทนวันนี้ที่เราจะใช้ลงนะครับผมอ่านี่ครับ ก็จะเป็นโพลียูรีเทนครับของอ่าแคมเกตนะครับ อ่า แซด ศูนย์หกห้า นะครับผมอ่าเป็น นะครับโพลียูรีเทน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมอันนี้เป็น นะครับคุณสมบัติก็นะครับเป็นสีที่ใสนะครับเป็นชนิดเงานะครับผมทาแล้วคือจะโชว์ลายไม้นะครับผมก็เป็นเป็นสไตล์ที่ผมชอบเลยนะครับคือไม่ค่อยชอบย้อมนะครับส่วนมากลูกค้าผมเนี่ย จะชอบเป็นการแบบตัวโชว์ลายไม้นะครับผมอันนี้ก็คุณสมบัตินะครับเนื้อฟิล์มนะครับสีใสนะครับผม เสริมความงามนะครับผมให้ลายไม้โดดเด่นนะครับผมก็แผ่นฟิล์มเงานะครับหนาแข็งแล้วก็ นะครับเหนียวและยืดหยุ่นพิเศษนะครับผมนะครับอีกอย่างหนึ่งก็ข้อดีนะครับคือไม่เปราะแตกไม่เป็นรอยนะครับไม่หลุดโดยง่ายนะครับผม ทนต่อรอยขีดข่วนนะครับก็ปัญหาของการใช้โพลียูรีเทนนะครับผมมันเป็นอย่างเช่นเราทำโต๊ะทานข้าวเนาะก็เวลาเราลงเราลงไปแล้วเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องรอยขีดข่วนนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นโพลียูรีเทน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ ทนต่อการขีดข่วน หรือว่าการกระแทกเนี่ยสูงนะครับผมแล้วก็อาจจะเป็น หม้อแกงถ้วยแกงนะครับที่ร้อนๆนะครับผมหรือเย็นจัดนะครับก็สามารถวาง ได้นะครับผมแล้วก็ลด กรดเป็นด่างนะครับตัวนี้ก็ จะตอบโจทย์ในเรื่องของ โต๊ะอาหารมากๆเลยนะครับผมนะครับก็เดี๋ยว ตัวต่อไปนะครับผมที่เห็นกระป๋องสีเทานะครับผมเป็น เคมเกตนะครับผมเก้าเก้าห้าหนึ่งนะครับอันนี้เป็นตัว โพลี ทินเนอร์โพลียูรีเทนนะผมเป็นตัวส่วนผสมของตัวกระป๋องเขียวนี่แหละเนาะก็ตัวส่วนทินเนอร์ก็ นะครับ คุณ คุณสมบัติหลักๆเลยนะครับก็เอาไว้เจือจางนะครับผมเวลาทาไปแล้วอาจจะเกิดความหนืดนะครับผม ทินเนอร์ตัวนี้เป็นทินเนอร์สำหรับโพลียูรีเทนนะครับผมเป็นทินเนอร์เกรดพรีเมียมนะครับผมคุณภาพสูงเนาะ ก็ ส่วนผสมเนี่ยเวลาเราทาก็ เวลามันเกิดความหนืดก็ใช้ตัวนี้ผสมเข้าไปเลยเนาะก็จะทำให้ ตัวสีเนี่ยโปร่งแสงมากขึ้นนะครับผมตัวต่อไปนะครับผมจะเป็นตัวเป็น น้ำมันรองพื้นนะครับผมก็นะครับเราทำโต๊ะทุกชนิดนะครับก็ต้องมีน้ำมันรองพื้นนะครับผมก็เป็นตัวกระป๋องสีฟ้านะครับผมเป็น เคมเกตนะครับผมเก้าเก้าสามสี่นะครับผมก็เป็นน้ำมันรองพื้นนะครับผม ชนิดพิเศษนะครับผมก็คุณสมบัติก็ ป้องกันนะครับยางไม้แล้วก็อุดรอยเสี้ยนนะครับผม ป้องกัน ไม้ค้ำดำนะครับผมแล้วก็ทำให้ขัดง่ายนะครับแห้งเร็วแล้วก็ประหยัด การทาทับหน้าหรือว่าการที่ว่าเราจะทาตัวเป็นโพลีเอ่อโพลียูรีเทนนะครับผมก็จะ ลดการลงตัวเคลือบเงาเนี่ยน้อยลงนะครับผมเพราะว่าตัวเนี้ยก็จะช่วยในการทำให้สีเนี่ยอ่าโปร่งแสงหรือว่าเป็นฟิล์มใสอ่าได้เร็วขึ้นนะครับผมอ่าโอเคก็เดี๋ยวเราไปลุยในขั้นตอนของการรองพื้นก่อนเนาะไปไปลุยกันเลยครับผมอ่ะโอเคครับพี่น้องเดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับผมเดี๋ยวผมตั้งกล้องแล้วนะครับผมก็ อ่ะเดี๋ยวเรามากันที่ตัวน้ำมันรองพื้นก่อนนะครับผม อ่านะครับก็เดี๋ยวโต๊ะทีวีของผมนะครับผมจะเป็นตัวรองพื้นทีวีเนาะมันก็ตัวไม่ใหญ่เดี๋ยวผมจะใช้ ประมาณเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูอ่าจะได้มาดูตัวของ เนื้อนะครับอ่าเนื้อสีของตัวรองพื้นด้วยนะผมว่าประมาณไหนมา ผมทำอะไรผมต้องทำให้ละเอียดนะครับ อึ๊บอ่ะโอเคเดี๋ยวผมใช้ประมาณนี้เนาะ อ่าค่อนข้างที่จะทุลักทุเลนิดนึงนะพี่น้องผมตั้งกล้องด้วยแล้วคนเดียวเนาะมาก็ เนื้อสีนะครับจากที่เราเห็นก็นี่เลยพี่น้องดู ค่อนข้างที่จะใสเลยนะผมมาครับก็เดี๋ยว ผมจะประมาณนี้ก่อนเนาะแล้วผมเทลงไป แต่ว่าส่วนตัวผมยังไงก็ต้องผสมเนาะเดี๋ยวผมจะผสมตัว ทินเนอร์เข้าไปด้วยนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมเอา ตัวนี้ลงก่อนเนาะ เดี๋ยวผมทำอะไรให้ผมต้องทำแบบให้ละเอียดนะครับเพราะว่า อ่าผม สนใจที่ตัวของพี่น้องคนดูเนาะถ้าทำแล้วมันขาดขั้นตอนตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวจะ มีการงงสงสัยนะครับเดี๋ยวไปทำอ่าไม่ถูกต้องเนาะ นะครับก็ อ่าเดี๋ยวผมจะใส่ตัวนี้นะไม่ไม่ต้องถามผมนะครับว่ามัน กี่เปอร์เซ็นต์อะไรยังไงนะครับ ส่วนมากผมจะกะเอาแล้วก็ อ่าเดี๋ยวผมใส่ตะกี้ผมใส่กับไอตัวรองพื้นกับเต็มเนาะตอนนี้ผมใส่ทินเนอร์ ไปประมาณสักสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกันสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนาะ อ่านะครับ โอเคครับ ป่ะเดี๋ยวเราไปลอง อ่าทากันดูครับผมเดี๋ยวไม่พอค่อยผสมใหม่นะครับผมเติมไปนะครับผมว่าคนๆดูแล้วยัง สียังข้นอยู่นะครับสำหรับรองพื้นเนาะเดี๋ยวผมจะเติมทินเนอร์ไปอีก อ่าประมาณนี้ก็แนะนำเป็นหนึ่งต่อหนึ่งก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะใส่ไปอีกนะครับ นะครับอ่าโอเคครับผมก็เหตุผลที่ผม ไม่ชอบให้รองพื้นเนี่ยมันหนืดเนาะส่วนตัวเนาะ การที่มันหนืดเกินไปเนี่ยเพราะว่าน้ำมันรองพื้นเนี่ยมันมีคุณสมบัติในการอุด รอยเสี้ยนนะผมแล้วก็ทำให้ตัวเวลาเราขัดทาสีมันเงาเร็วก็จริงนะครับ แต่ว่าถ้าสีหนืดเกินไปนะครับก็อย่างไม้เนื้อแข็งเนาะ เนี่ยไม้เนื้อแข็งเนี่ยค่อนข้างที่จะ มีรูขุมขนหรือว่ารูเสี้ยนน้อยนะครับผมถ้าเราให้มันข้นเกินไปเนี่ยโอกาสที่เนื้อสีจะลงไปในเนื้อไม้เนี่ย ค่อนข้างที่จะน้อยเนาะแต่จะทำให้เงาเร็วนะครับเงาจริงแต่ว่าตัวเนื้อสีเนี่ย ตัวของเนื้อรองพื้นเนี่ย อาจจะลงไปในเนื้อไม้ได้น้อยนะครับผมอันนี้ผมก็เลยเน้นให้ อ่าพอเป็นไม้เนื้อแข็งเนาะจะใส่ให้แบบมีความ ทาแล้วตัวรองพื้นลงไปในเนื้อไม้ให้ได้มากที่สุดเนาะป่ะโอเคไปลุยกันในขั้นตอนการทา โอเคครับพี่น้องก็ตอนนี้ผมก็ได้รองพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าก็ตามที่ได้เห็นในคลิปเลยนะครับ ก็ได้ทำการผสมแล้วก็รองพื้นแล้วเนาะก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวผม จะจับให้ดูนะครับ อันนี้ผมเพิ่งทาไป ประมาณสัก ไม่ถึงประมาณยี่สิบนาทีเลยไหมประมาณนั้นเนาะ ประมาณสิบห้านาทียี่สิบนาทีประมาณเนี้ยครับ สามารถจับได้แล้วนะผมก็ค่อนข้างที่จะ แห้งเร็วเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้นะครับ จริงๆเนี่ยผมว่าทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็สามารถขัดทาได้แล้ว เดี๋ยวผมจะทิ้งไปเลยประมาณสักถึงสองชั่วโมงเนาะแล้วผมก็จะมาลงเป็นตัว โพลียูรีเทนนะครับ อันนี้เป็นตัวรองพื้นเนาะขั้นตอนแรกคือทำการรองพื้นเสร็จละเดี๋ยว ผมจะไปอ่าทำการขัดแล้วก็ อ่าทำการ ลงสีเอ่อลงตัวโพลียูรีเทน อ่าให้ให้ดูอ่าให้ชมในรอบแรกนะครับผม อันนี้ก็เดี๋ยวตัวรองพื้นเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวเรา ก็เดี๋ยวรอกันประมาณสักสองชั่วโมงเดี๋ยวผมมาขัดทาให้อ่าชมใหม่แล้วกันนะครับผมอ่ะโอเคครับ อ่าโอเคครับพี่น้องตอนนี้ผมก็ได้ทำการขัดเสร็จแล้วนะครับผมอ่าหลังจากที่เราลงพื้นไปเนาะตอนนี้ก็ได้ ทำการอ่าขัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลง อ่าตัวยูรีเทนนะครับรอบแรกนะครับผมเดี๋ยวผม อ่าจะลงนะครับตัว ขั้นตอนในการขัดทาเนี่ยเดี๋ยวผมจะ อ่าถ่ายให้ให้ดูรอบแรกนะครับผมแล้วก็ส่วนรอบสองเนี่ยผมไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะเดี๋ยวรอบสามผมก็ไม่ได้ขัดให้ดูเนาะเดี๋ยวรอบสามเนี่ยหลังจากที่ขัดเสร็จแล้วผมก็จะมา ทำการอ่าผสมตัวยูรีเทนแล้วก็ทาให้ชมนะครับ แล้วก็ว่าหลังจากที่เสร็จสามรอบแล้วเนี่ย ตัวสีจะออกมาประมาณไหนนะครับผมอ่ะอันนี้เดี๋ยวเป็นรอบแรกเนาะเดี๋ยวผม อ่าจะตั้งกล้องนะครับผมเพราะว่า ถ่ายให้พี่น้องได้รอบเดียวนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มัน อ่าค่อนข้างถ่ายยากกันหนึ่งแดดนะครับนี่พี่น้องเห็นนะครับผม ตอนนี้เนี่ยผมต้องกางร่มถ่ายเลยนะครับ เพราะว่า ตอนนี้แดดส่องเข้ามาเนาะก็เดี๋ยว ถ่ายขั้นตอนการขัดให้ดูแล้วนะครับ ผมก็เก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็เดี๋ยวพร้อมลงแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวผมตั้งกล้องยาวๆไปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวหลังจากทาเสร็จรอบแรกเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อครับผม อ่ะโอเคครับพี่น้องเดี๋ยวตอนนี้เราก็มาถึงในขั้นตอน นะครับ ผสมตัวอ่า เคมเกตนะครับผม Z ศูนย์หกห้า นะครับ เป็นโพลียูรีเทนนะครับผม อันนี้เป็นตัว อ่ะยูรีเทนเนาะก็เดี๋ยว ผมก็จะใช้ตัวนี้ตวงนะครับผม อันนี้ก็การตวงก็อยู่ขึ้นกับขนาดของ อ่าเฟอร์นิเจอร์ไม้ที่พี่น้องจะใช้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสีครับผม อ่าเดี๋ยวผมเอาประมาณนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวไม่พอเราค่อยผสมใหม่นะครับ อ่าพี่น้องดูนะครับ ก็ สีค่อนข้างที่จะ อ่าเนื้อเนื้อตัวอ่ายูรีเทนเนาะไม่ใช่สีครับขออภัย ค่อนข้างที่จะใสเลยนะครับผมอ่าถ้าใสอย่างนี้มันบ่งบอกถึงอะไรครับ ก็ อ่าบอกถึงความโปร่งแสงที่ดีนะครับผมอ่า ดูนะครับนี่ขนาด ยังยังไม่ได้ผสมเลยนะครับผมอ่าก็ ค่อนข้างที่จะใสมากเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเทนี้ลงไปก่อนนะครับ อ่าทุลักทุเลนิดนึงนะครับผมถ่ายเองแล้วก็ต้อง มองกล้องด้วยนะครับผมแล้วก็ถ่ายทำนะครับอ่ะเดี๋ยวต่อไปเป็นตัวทินเนอร์นะครับผม แล้วก็รีวิวกันแบบสไตล์บ้านๆนะครับ แต่รีวิวแบบมีคุณภาพนะครับผม สักครู่ครับเดี๋ยวหามีดก่อน อ่ะ อ่ะยกหลบมานี่ก่อน ต่อไปจะเป็นตัวของทินเนอร์นะครับ เมื่อสักครู่เราใส่ยูรีเทนไปละ เดี๋ยวทินเนอร์ผมก็จะใส่ไปสักสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกันนะครับผม เอาประมาณนี้ก่อนเนาะ เพราะว่าเดี๋ยว เพราะว่าตัวเนื้อ ของยูรีเทนน่ะไม่ไม่ได้หนืดมากเนาะ เดี๋ยวผมจะ อ่าขนาดนี้จะถือว่าเยอะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ยังไม่หมดเนาะ ผมต้องใช้แปรงคนดูก่อนนะครับ แล้วก็ไปตวงเพิ่มเนาะ อ่ารอบแรกก็ เวลาลงนะครับ พวกยูรีเทนก็สีใส่ทินเนอร์นะครับ อ่า เยอะได้ไม่ไม่ไม่เป็นไรนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยว รอบสองรอบสามเนี่ยเราค่อย ค่อยอ่าลดหย่อนทินเนอร์ลงมา หรือรอบสุดท้ายเนี่ย ก็อาจจะไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับผมอ่านะครับ พี่น้องเมื่อสักครู่นะครับอ่าที่ผมใส่ไปเนาะก็ อ่าสีจะอยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมลองดึงดูนะครับ อ่าก็ยังมีความหนืดแต่ไม่ได้หนืดมากเนาะในส่วนตัวผมนะว่า อ่าไม่ว่าจะทาเป็นอ่า พวกสีหรือโพลียูรีเทนก็ตามนะครับผม ผมจะรอบแรกเนี่ยผมจะเน้นให้แบบไม่ให้สีเนี่ยข้นมากนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไอ้ที่เหลือที่ผมเทเมื่อสักครู่ครับใส่ให้หมดเลย คือรอบแรกนี่เราไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ เน้นให้มันเงาเกินอะไรเงี้ย ผมเป็นสไตล์ที่จะเน้นให้เนื้อของยูรีเทนเนี่ยดึงเข้าไปในเนื้อไม้ให้ได้มากที่สุดนะครับ เพราะว่า ยิ่งไม้ของเราเป็นไม้เนื้อแข็งเนาะ เป็นไม้ประดู่ด้วยนะครับเขาก็จะมีแบบ รอยรูเนี่ยนะครับ เหมือนลักษณะรูขุมขนเนี่ยเรียกรูขุมขนแล้วกัน มันดูมันดูแบบน้อยเนาะรูรูเสี้ยนไม้เนี่ยมันน้อย เป็นไม้แบบประดู่เป็นไม้ที่เนื้อละเอียด เพราะฉะนั้นเนี่ย โอกาสที่ตัว ยูรีเทนจะลงไปในเนื้อไม้ได้เยอะเนี่ยค่อนข้างน้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยรอบแรกผมจะเน้น ให้แบบทินเนอร์เยอะหน่อยเนาะก็ใส่ไปแล้วประมาณสักสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อสักครู่แล้วครับ สิบกับยี่สิบเซนเอ่อยี่สิบเปอร์เซ็นต์แหละเมื่อสักครู่ตามที่เห็นเนาะ ก็ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปทานครับเดี๋ยวผมตั้งกล้องยาวๆเลย อ่าโอเคครับพี่น้องก็รอบแรกก็เสร็จแล้วนะครับผมเมื่อสักครู่ก็ตั้งกล้องถ่ายได้ไม่นานนะครับเพราะเนื่องจากว่า อากาศนะครับร้อนนะครับแดดก็กล้องก็เลยตัดไปนะครับผมอันนี้ก็พยายามถ่ายให้มันได้ครบนะครับผมตอนนี้ก็ตามที่พี่น้องได้เห็นเลยนะครับคือ ตอนนี้แดดนะครับผมก็เวลาถ่ายทำ ใช้เวลานานมากเลยนะครับผมอัดเวลาลงในคลิปแล้วเนี่ยมันดูเหมือนเร็วนะครับผม เหมือนขั้นตอนมันแป๊บเดียวแต่จริงๆแล้วเนี่ย คือเอ่อกว่าจะเสร็จนะครับยากเลยนะครับผมก็ต้องแข่งกับเวลาด้วยครับนี่ก็ อ่าเป็นขั้นตอนแรกก็เสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวส่วน เป็นรอบที่สองและรอบที่สามนะครับผมเอาไว้ไปอ่าไม่รอบสองเนี่ยไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะ ก็เดี๋ยวพอ รอบเนี้ยรอบรอบแรกนะครับอ่าเสร็จแล้วเนี่ย ก็เดี๋ยวเป็นรอบที่สามไปเลยทีเดียวนะครับแล้วก็พอขัดรอบที่สามแล้วก็จะมาถ่ายให้ดู แล้วก็จะสรุป งานกันอีกทีนึงนะครับผมอันนี้ก็ให้พี่น้องดูรอบแรกคร่าวๆก่อนนะครับนะครับอันนี้ก็ ตัวนี้ผมใส่แบบทินเนอร์แบบเยอะนิดนึงนะครับใส่แบบว่า ให้ตัวเนื้อ ตัวของ ยูริเทนนะครับของเคมเกตเนี่ยได้ ซึมเข้าไปในเนื้อไม้ของประดู่เนาะเพราะประดู่เป็นไม้ที่เนื้อแข็งนะครับค่อนข้างที่จะดูดซึมยากนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่ ซื้อไปทานะครับผมเวลาทาแล้วเกิดฟองช่วงแรกไม่ต้องกังวลนะครับผมก็เป็นเรื่องปกติเนาะพอเราเติมทินเนอร์ เยอะนิดนึงก็จะมีฟองขึ้นแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวหายไปเองนะครับผม อ่าแล้วก็ อันนี้ก็จริงๆแล้วผมดูครับถ้าเกิดว่าผมทาจริงๆเนี่ยสองรอบก็เงานะครับอันนี้เราจะไม่ลัดขั้นตอนเนาะเราจะทำให้ เห็นทุกขั้นตอนเลยเดี๋ยวรอบที่สองเนี่ยผมว่าก็คงจะเงาแล้วแหละนะครับก็ เดี๋ยวเอาไว้เป็น อ่ารอบที่สามเนาะเดี๋ยวเราจะมาถ่ายคลิปแล้วก็สรุปกันให้อีกทีนึงตอนนี้มันแดดไล่แล้วครับไม่กล้องร้อนมากเลยนะครับผมอ่ะโอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันในรอบที่สามครับ ครับที่พี่น้องได้เห็นในคลิปข้างต้นนะครับผมก็ เป็นการลงตัวของโพลียูรีเทนเคมเกตนะครับ แซด ศูนย์หกห้า นะผมก็เมื่อสักครู่นะครับก็ เราก็ได้ทำการนะครับ ลงนะครับเคลือบเนี่ยก็คือแบบไม่ได้ผสมเลยนะครับผมตามที่ เห็นในคลิปเลยนะครับก็คือว่าส่วนตัวพื้นนะครับผมก็ลงแบบตอนแรกผมลงแบบว่าไม่ไม่ไม่ได้ผสมเนาะพอ ทาไปตัวเฉพาะตัวพื้นแล้วเนี่ยเนื่องเนื่องจากว่าที่ทำงานผมเนี่ยเป็นที่เปิดเนาะ ก็อาจจะมีลมมีอะไรเงี้ยเนาะพัดมาเรื่อยๆเนาะมันมันไม่ใช่แบบมีห้องแบบทำ ขัดทำสีได้โดยตรงก็เลย ต้องผสมทินเนอร์ไปนิดนึงนะครับยิ่งเป็นส่วนที่เป็นส่วนขาลงมาอย่างเงี้ยเนาะ ก็ถ้าเกิดว่าสีข้นเกินไปเนี่ยแล้วลมโกกมาหน่อยๆนะครับก็จะทำให้เราปัดแปรงไม่ทันนะจะเป็นรอยแปรงด้วยแล้วก็สีอาจจะย้อยได้เนาะแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับก็ได้ผสมไปนิดนึงอ่าแนะนำว่า ถ้าเป็นที่เปิดอย่างผมก็ควรจะผสมทินเนอร์ช่วยนิดนึงนะครับผมแต่ถ้าเป็นห้องที่ปิดมิดชิดนะครับ ไม่มีผลนะครับผมก็ไม่มีลมมากวนอะไรเงี้ยก็แนะนำให้เป็น แบบไม่ต้องผสมก็ได้นะครับสำหรับรอบที่ สามหรือรอบที่สี่อย่างเงี้ยนะครับรอบที่เราจะจะจะจบงานนะเนาะ แต่ส่วนรอบหนึ่งรอบสองก็ตามที่เห็นในข้างต้นคลิปเลยเนาะ นะครับก็ สำหรับตัวของ โพลียูรีเทนตัวของเคมเกตนะครับ ผมก็ว่า โดยรวมเนี่ยถือว่าโอเคใช้ได้เลยนะครับผมถือว่า มีลักษณะเป็นฟิล์มที่ใสนะครับผมเนี่ยถ้าพี่น้องจะเห็นนะครับสะท้อนไปอย่างงู้นเลยนะครับผมอันนี้คือในกล้องนี่คือแบบ อาจจะดูแบบมืดๆนิดนึงนะครับด้วยแสงไม่ไม่ไม่เพียงพอเนาะสีก็จะดูจืดแต่ตัวจริงก็ดูเข้มแดงนะ ในกล้องอาจจะดูไม่นั่นเท่าไหร่เพราะมันเป็นมือถือธรรมดาเนาะคุณภาพอาจจะไม่ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่นะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนขั้นตอนก็ให้พี่น้องดูในคลิปข้างต้นให้จบนะครับผมแล้วก็ดูเลยนะครับตั้งแต่ การรองพื้นนะครับ อุตเซียนนะครับผมก็วิธีการรองพื้นเสร็จแล้วก็มา ทำการขัดทาตัว โพลียูรีเทนของเคมเกตนะครับผมสำหรับพี่น้องท่านใดนะครับก็ได้ดูคลิปแล้วสนใจในการสั่งซื้อนะครับก็เดี๋ยวผมจะแปะ ลิงก์สั่งซื้อไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับผมก็เข้าไปดูได้นะครับตาม Shopee หรือว่า Lazada นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้เนาะแต่พี่น้องท่านใดสนใจก็ลอง เข้าไปตามลิงก์นั้นได้เลยนะครับผม รายละเอียดก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็เป็นเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อขัดเอ่อเคลือบเงานะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยก็อาจจะเป็นแบบ สอนย้อมสีอะไรเงี้ยเดี๋ยวไว้เป็นคลิปหน้าแล้วกันเนาะก็มีพี่น้องได้ทักมาหลายมาหลายๆท่านนะครับว่า อยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับขั้นตอนการทำสีอะไรเงี้ยเนาะก็เดี๋ยวคลิปนี้เอาเป็นคลิป ในการสาธิตแล้วกันนะครับผมจะว่าสอนเลยเป็นสาธิตในการ เคลือบเงาหรือว่าลงตัว โพลียูรีเทนของ เคมเกตเนาะในคลิปนี้เนาะก็เป็น ลงเป็นไม้ประดู่นะครับ อ่ารายละเอียดก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับ พี่น้องท่านใดสนใจในเรื่องอะไรนะครับสงสัยนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับผมก็เพิ่มเติมนะครับอยากให้ ทำคลิปเกี่ยวกับการย้อมสีนะครับไม้ ต่างๆเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยว มีโอกาสก็เดี๋ยวไว้ทำให้นะครับผมก็ รายละเอียดก็ประมาณนี้เนาะสุดท้ายนี้ก็ ฝากติดตามผลงานของช่องมาด้วยนะครับผมก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับโอเคครับสวัสดีครับ